รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel แดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK ไม่เสียแล้วครับเดี๋ยวไปดู rerun แต้มในกระดานนี้พร้อมๆกันเลย มา ดูว่าจะร้ายแค่ไหนครับ AI ในกระดานนี้ ผู้เล่น PlayOK บอกว่าสู้สุดฝีมือแอดมา เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาโอ้โหเรือออกคลองเลยครับมเหสวน ทำยังไงดี เฉยๆครับไม่สนนะ ม้าโยงขวา เจอกับม้าเทียม เอาครับดันเบี้ยคู่ขวาขึ้นมาเลยสำหรับหมากขาว AI กินตัดอย่างไว โอ้โหดูเชิงเบี้ยครับ มากิน <laughs> จับเรือมเหสวนทำหมันเลย ช็อตนี้ ไป ย้ายมานี่ แม่เป๊ะเวอร์เจอกับม้าเทียมมาตรฐานของ AI หน่อย ช็อตนี้ผม ถีบม้ามาริมกระดาน AI ไม่ฟังเสียงครับกินตัดไปอีกครับ เล่นเชิงเบี้ยอย่างเดียว เอาครับโดนแทงสิทำยังไงดีช็อตนี้ วิ่งหนีมานี่ กินเลย AI นี่เล่นอยู่หน้าเรือของคู่ต่อสู้ก็ไม่มีหวาดกลัวเลยครับตีโต้ด้วยการ คู่โคนหน่อย ผูกไว้ได้อยู่ครับยังเหนียวอยู่ AI สองลำเลยโอ้โห เป็นเราอาจจะวิ่งหนีไปแล้วครับผมช็อตนี้ ป้าปักเม็ดเส้นเลย ซื้อทางหน่อยครับ เดินโคนดันขึ้นไป ยังเหนียวอยู่ครับผม โอ้โหช็อตนี้มีขู่ซ้อนด้วยนะ ไม่สนครับมา เอาจริงครับไม่ได้ขู่ ช็อตนี้เดินม้าผูก มา จะบุกยังไง AI อยากรู้เหมือนกัน เหนียวยังกระตังเมขนาดนี้ เอาละ กินเลย ช็อตนี้จับม้ามาตำแหน่งนี้ ไปครับ ขอตีโต้หน่อยเถอะ AI หมั่นเขี้ยวเหลือเกิน ไป จับโคนตอกเข้าไป โอ้โห มาผิวจริงๆ กระโดดหลบมานี่ AI เจอบุกครับทุกคน โอ้โห จะเอาชีวิตรอดยังไงครับเนี่ยสำหรับขุนแดง เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห แก้ด้วยแต้มนี้ เรียบๆเลย เอาไม่เอาผู้เล่น PlayOK ดอกนี้ อ่ะ ใจเย็นแอด ไปครับ สวยงามจริงๆ ไปครับ อ่ะ กินผูกอีก โอ้โห ไม่ได้กินง่ายๆนะเนี่ยสำหรับตัว AI เบี้ยตัวหนึ่งก็ไม่ยอมให้เลย เดินเรือมาตำแหน่งนี้ โอ้โห คิดจะแลกกับม้าเลย ม้า AI ยืนตำแหน่งสวยเหลือเกิน เอาไม่เอา ไม่เอาครับ จะเอาของฟรี <laughs> ร้ายจริงๆสำหรับ AI เกลี้ยงตับเลย มา ม้าเทียมหน้าขุน ถามต่ออีก จัดไป สกัดดาวรุ่งไว้ก่อน กิน ตูมเข้าไป ลุก ทำไมดุได้ขนาดนี้สำหรับ AI ลุกไปทีหนึ่ง จะรอดไปยังไงครับเนี่ย โอ้โห ต้องมอบตัวซะแล้วครับ โอ้โห ติดม้าติดเบียดติดเบียด ใช้เรือฟาดทำลุกจน ขนข่าวณตำแหน่งนี้ครับทุกคน โอ้โห เป็นเกมบุกที่น่าศึกษาจริงๆครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาเชิงหมากรุกไทยกันครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่าน และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตามเจอกันใน EP หน้าครับ สหายนักโขกทุกท่าน